พูดถึงนักชกที่รู้สึกว่าชกด้วยแล้วยากที่สุดเนี่ย
ผมก็พูดถึงที่ชกยากบ่อยที่สุด แล้วก็เสียเดิมพันบ่อยที่สุด ผมคิดว่าเป็นวีรชัย
อืม
วอเวทนานนท์เนี่ยที่จอมถีบหน้านะครับ
อืม
ผมแพ้เขา3 ครั้ง เดิมพันครั้งละ250,000ครั้งละ500,000ครั้งละล้าน
อืม
ผมเสียเดิมพันไปกลับนี่ ไปนี่ให้เขานี่ประมาณหลายล้านอยู่
จริงป่ะ
ครับ แล้ว
อันนี้คือเดิมพันเองลงเองเหรอ
ลูกเสียหัวหน้าค่ายศิษย์น้องอะไรนี่ครับศิษย์น้องสมัยก่อนครับ
อ่ารวม กันรวมกันอืม อืม
แล้วก็เป็นนักมวยที่ต่อยยากจริงครับ
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาเป็นนักมวยที่แบบยั่วเก่ง แล้วก็ถีบแต่หน้าอย่างนี้ครับแล้วเราเป็นคนใจร้อน
อ่า
วิ่งไปปุ๊บก็ปากวิ่งเข้าไปกับปากเนี่ยเข้าวงในก็ล็อกคอแล้วก็ด่าแล้วนี่ อะไรก็ด่ากันแบบนี้ แล้วเราคนใจร้อนโดนถีบโดนอะไรก็หน้าแตกหมดแถวนี้ครับ
เออ
ครับ
ถ้าพูดถึงเทคนิคหรือว่าเทคนิคที่แบบเป็นแบบเฉพาะของพี่หลองเนี่ยในการชกมวยขู่รุ่นน้องเนี่ยมีอะไรบ้างฮะ
ผมจะเดินอัดก่อนในช่วงหลังๆผมก็มาช่วงอายุ27 28ครับผมจะต่อยกับพวกมวยขึ้นมาใหม่
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสปินเตอร์นี่ก็ฟอร์มสดมากนะช่วงนั้นสายเกียรติเพชรเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ครับผมก็กัดฟันขู่เลยระดับแรกครับหวดขาก่อนเลยแม่งปุ๊บผมเตะเลยปั๊บเลยอย่างสัมภาษณ์สมัยก่อนนี่จะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์ทุกช่องโน้นช่องนี้
อืม อืม ครับ
ผมก็พยายามขึงหน้าใส่ไว้ก่อน <laughs> ขู่ด้วยสายตาอะไรเนี่ยครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ทำไมอ่ะทำไมถึงรู้สึกว่า
เราก็คอมเมนต์ให้เขากลัวกันดิ
อ่า
ครับเราไม่ใช่ว่าเราเจอรุ่นน้องเราจะไปหยองนี่มัน
ครับ
ก็ฮึกเหิมมันก็อาดเราเนี่ย
เออ
พอเราเจอเราปุ๊บเรากัดฟันเราทรงยืดใส่มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
เออก็รู้สึกว่าสร้างความได้เปรียบให้ตัวเองตั้งแต่ต้นนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อยากให้เล่าวันฉลอง5วิสุดท้ายเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ มันคือแบบว่าจะหมดยกแหละครับกับโชคปรีชานี่แหละ
อืม ครับ
ผมก็โดนเตะโดนอะไรแบบว่าจะยอมเขาแล้วผมก็โดนเขาเตะอยู่งั้นแหละแบบว่าเขาโมโหผมตั้งแต่2 ไฟต์ก่อนนะครับผมก็เลยไปตาพอผม เลยดูเวลาแล้วผมหันไปตรงมุมผม
อืม
ครับเสียชนุหัวหน้าค่ายเก่าชี้หน้าผม <laughs> ผมเดินอีกอะไรเงี้ย ผมเลยกัดฟันแม่งเอาสักทีดีกว่าไหม <laughs> แล้วมันเหมือนฟันครับผม
<laughs> เรียบร้อยเลย
โป๊ะทีเดียวก็หูอื้อเลยแล้วแบบเฮ กันหมดนะคนรอง100 ละบาทเนาะครับผม
ใช่ เออ
เฮกันแล้วก็แบบ เฮ้ยผมทำได้หรือผมฝันวะเนี่ยผมก็ยังงงอยู่ไม่รู้ใครอาชีพ400,000 500,000แต่สรุปไม่ได้ได้แต่เสียชนุกับแฟนคลับบางคนรวมทั้งหมดก็เงินเกือบ700,000นะสมัยนั้นครับ
จริงเหรอ
ครับสมัยเมื่อ10 ปีได้แล้วมั้งครับเนี่ย11 ปีเลย
โหมันเยอะมากเลยอ่ะ
700,000ครับ700,000กว่าได้นักมวยยอดเยี่ยมอีก
เฮ้ย อืม
ได้นอกยก5อีก50,000 สมัยนั้นนะครับได้เตะก้านคออีกได้ดูเดือดอีกได้ยอดเยี่ยมอีกค่าตัวอีกรางวัลผู้ชนะอีกสมัยนั้นช่อง7โอ้เยอะมากครับ
อืม อืม เย